พินัยกรรมของคุณอนิรุธ ยกสมบัติทั้งหมด ให้กับลูกสาวทั้ง3คนนะคะ
นี่ฉันเป็นเมีย ฉันไม่ได้อะไรเลยเหรอคะ
นี่ พ่อก็ยกสมบัติให้ลูกอะ มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอครับ แม่ยาย
นี่ แม่ครับ ถ้าแม่จะอยู่บ้านหลังนี้ต่อไป แม่ต้องเป็นแม่บ้านนะครับ ไม่ยาย
เดี๋ยวนะคะ นี่มันแม่ฉันนะ คุณทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
มันเกินไปอะไร ออกจะดี เราจะได้ไม่เสียเงินจ้างแม่บ้านไงล่ะ ต่อไปเนี้ย ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ทำกับข้าวให้ผมด้วยนะครับ แม่ยาย
ไอซ์ พีค นี่ลูกสองคนก็เห็นด้วยงั้นเหรอ
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่สบายดีไหมคะ ตั้งแต่งานศพพ่ออะพลอยไม่ได้โทรหาแม่เลยพลอยยุ่งมากเลยค่ะแม่
พลอยแม่สบายดีจ้ะ แต่ ไอซ์กับพีช
พี่ไอซ์กับพี่พีเขาทำไมเหรอคะ
แม่เหนื่อย
นี่แม่โทรฟ้องลูกสาวแม่เหรอ พีท เอาโทรศัพท์แม่ไปเก็บ
แต่แม่แค่ อยากคุยกับน้องพลอยเองนะคะ
หุบปาก ถ้าพลอยมันกลับมา แล้วมันมาแย่งสมบัติของเธอ เธอไม่คิดหน่อยเหรอ เธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะ หรือต้องให้ฉันบอกไอ้พัดก่อน
อย่าบอกพี่พันธ์นะคะ
ได้ งั้นเธอก็ทำตามที่ฉันบอกสิ
แม่คะ แม่ เป็นยังไงบ้างอะคะ
แกกล้าถามแม่แบบนี้ได้ยังไง แกกล้าให้เขาทำกับแม่อย่างนี้ได้ยังไง แกกล้าให้สามีแก ข่มเหงรังแกแม่แบบนี้ได้ยังไง แม่เป็นแม่ของพวกแกนะ
แม่คะ หนูขอโทษนะคะที่ช่วยอะไรแม่ไม่ได้เลยอะ แต่ว่า หนูอยากให้แม่อยู่ที่นี่ต่อนะคะ
นี่ถ้าพ่อแกยังอยู่ แม่คงไม่ลำบากแบบนี้
แล้วแม่จะให้หนูทำยังไงอะคะ ถ้าขนุนเขารู้เรื่องนี้เนี่ย เขาก็ทิ้งหนูสิคะ
นี่แม่เลี้ยงแกให้โตมาแบบไม่มีศักดิ์ศรีหรือไง ทำไมไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง สามีแกข่มเหงรังแกแม่ แกสองคนกลับนิ่งเฉย ช่างเถอะ แกออกไปได้แล้ว แม่ยังจะต้องทำกับข้าวให้สามีแกกินอีก
แม่คะ
แม่คะ แม่อยากไปอยู่ที่อื่นไหมคะ
นี่แกจะไล่แม่ออกจากบ้านงั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแม่ คือพวกหนูไม่อยากให้แม่ลำบากแล้วอะค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยแม่หาบ้านใหม่นะคะ
คือพวกเราสองคนไม่อยากให้แม่ต้องเป็นแม่บ้านแล้วอะค่ะ
งั้นแกก็ปกป้องแม่สิ แกทำได้ แต่ทำไมแกสองคนไม่ปกป้องแม่บ้างเลย ที่นี่เป็นบ้านของแม่ แม่เป็นแม่ของพวกแกนะ
แม่คะ แม่อยากให้พวกหนูสองคนมีปัญหากับสามีเหรอคะ
แม่ แม่ฟังพีทก่อนนะ คือ แม่ไปอยู่ที่บ้านอื่นเถอะนะแม่ คือแม่จะได้สบายไงคะ
แล้วจะให้แม่ไปอยู่บ้านไหน
บ้านนาแก้วค่ะ คือแม่ไปอยู่บ้านนั้นเนี่ยสบายกว่าที่นี่ตั้งเยอะอะแล้วเดี๋ยวยังไงพวกหนูสองคนจะไปเยี่ยมแม่บ่อยๆนะคะ
เดี๋ยวหนูช่วยแม่เก็บของนะคะ
จะไปไหน
อ้าว สามแม่ลูก จะไปเที่ยวไหนกันล่ะครับ พีท พี่บอกแล้วไง ว่าจะให้แม่เป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่ พูดไม่เข้าใจได้ไงฮะ
พีทลูก ไอ้
ฉันบอกว่าให้พวกแกสามคน อยู่ที่นี่ ห้ามออกไปไหน เข้าใจไหม
ทำไมพวกแกต้องไม่ยอมมันด้วย
หนูจะไม่ยอมแล้วค่ะแม่
หนูก็ไม่ยอมแล้วค่ะแม่ หนูขอโทษนะแม่ หนูขอโทษ
งั้น เราโทรหาพลอย ให้พลอยมาช่วยนะ แม่เคยบอกพวกแกแล้วใช่ไหม พัดกับขนุนเนี่ย ไม่ได้รักพวกแกจริง มันก็แค่หวังมรดกของพ่อแกเท่านั้น ฮัลโหลพลอย
แม่ ทำไมแม่ถึงมาใส่ชุดแม่บ้านแล้วมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
พลอย ช่วยแม่ด้วย
แม่บอกนะ หลังจากวันนั้นเนี่ย หนูก็ติดต่อแม่ไม่ได้อีกเลยอ่ะ ใครเป็นคนทำคะ
ขนุนกับพัด มันสองคนไม่ได้รักไอ้กับพีชจริง ตั้งแต่วันที่เปิดพินัยกรรม มันก็ไม่เห็นหัวแม่อีกเลย แล้วมันยังทำร้ายแม่ด้วยมันรังแกแม่ด้วย
พี่ไอซ์กับพี่พีชปล่อยให้สามีมารังแกแม่เหรอคะ
พลอย พาแม่ไปจากที่นี่ พาแม่ไปจากที่นี่ลูก
ใจเย็นก่อนนะคะแม่ เราเข้าบ้านกันก่อนดีกว่า
ว้าวว้าวว้าว ในที่สุด ลูกสาวสุดที่รัก ก็มาเยี่ยมแม่สักทีนะครับ
พี่พัด เราเลิกกันค่ะ
ขนุน ฉันขอเลิกกับคุณ พรุ่งนี้เราไปหย่ากันเลยนะ แล้วพวกพี่สองคนเนี่ยก็เก็บข้าวของออกไปจากบ้านหลังนี้ด้วย
ที่รัก ทำไมพูดแบบนี้อ่ะผมยังรักคุณอยู่เลยนะ
ใช่ นี่พวกเราทำอะไรผิด
เพราะพวกแกสองคนมันเลวไง ใช้งานคนแก่อย่างกับทาส นี่เขาเป็นแม่ยายนะ แล้วนี่ก็บ้านของเขาด้วย ส่วนค่าน้ำค่าไฟเนี่ย ฉันก็เป็นคนจ่าย ที่ผ่านมา พวกพี่ฉันอาจจะยอมพวกแก แต่หลังจากนี้เนี่ย จะไม่มีใครยอมพวกแก เชิญออกไปจากบ้านฉันได้ละ
นี่ พูดงี้ได้ไงวะ คิดว่าเป็นน้องสาวเมียฉัน จะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ แกคิดว่าฉันจะไม่กล้าทำใช่ไหม
อย่านะ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ
ฝากไว้ก่อนนะพวกมึง
พีทขอโทษนะคะ
หนูก็ ขอโทษนะแม่ แม่ยกโทษให้พวกหนูนะคะ
แม่ก็ไม่รู้ ว่ามันเพราะอะไร แกสองคนถึงยอมให้มันมาทำร้ายแม่ได้ขนาดนี้ แต่ก็เอาเถอะ แม่เป็นแม่ แม่รักลูก แม่ให้อภัยลูกได้เสมอ
ต่อจากนี้เนี่ย เราจะอยู่ด้วยกันที่นี่ เราจะมีความสุขไปด้วยกันนะคะ ส่วนสองคนนั้นเนี่ย พลอยจะไม่ยอมให้มันกลับมาที่นี่อีก
เป็นไงบ้างลูก สบายดีไหม
ไม่ค่อยดีเลยครับแม่ หาที่พักยากมากเลยครับ
ใช่ค่ะแม่ ตอนนี้ยังหาที่พักไม่ได้เลยอะ ถ้ายังไม่ได้ที่พัก วันนี้คงต้องนอนวัดไปก่อนนะคะ
พี่พัดพี่พลอย ป้าพึ่งแอบอู้อะเล่นโทรศัพท์ในเวลางาน มาเร็ว
ไม่โอเคเหรอลูก งั้น เดี๋ยวแม่ช่วยหานะ
นี่ ป้าเพิ่งแอบเล่นโทรศัพท์ในเวลาทำงานเหรอ ฮะ
ใช่ เรานี่ทำงานบ้านเสร็จหรือยัง
แค่นี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่โทรกลับ คือ ป้าขอโทษค่ะ คือ ป้าคุยโทรศัพท์กับลูกอยู่อะค่ะ
พอได้ละ ไม่ต้องมาหาข้ออ้างเลยนะ นี่ป้าอยากจะทำงานที่บ้านหลังนี้อยู่ไหมฮะ
อยากค่ะ อยากสิคะ โอ้โหคุณพัด ป้าทำงานที่บ้านหลังเนี้ยมา20 กว่าปีแล้วนะคะ
แต่พวกเราตัดสินใจแล้วค่ะ
เก็บข้าวของออกไปซะ
เก็บข้าวของออกไปซะ
ออกไปซะได้ก็ดี
คุณพัดคะ คุณพัดอย่าไล่ป้าออกเลยนะคะ ให้โอกาสป้าสักครั้ง คือป้าต้องการงานนี้จริงๆนะคะ
พอได้แล้วป้า ผมไม่ฟังคำอธิบายอะไรทั้งนั้น ผมให้เวลาป้า30 นาที เก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านผมไปซะ
คุณหนูไอคะคุณหนูไอช่วยคุยกับพี่ๆให้หน่อยสิคะคุณหนู โอ้คุณหนูคะคุณหนูจำไม่ได้เหรอคะเมื่อตอนเด็กๆอะค่ะป้า
ป้าพึ่ง จริงๆป้าโดนไล่ออกมันก็ดีแล้วป้าแก่อายุปูนี้แล้วเนี่ยเก็บข้าวของไม่อยู่บ้านนอกซะก็ดีแล้ว เฮ้ยฉันไม่ช่วยพูดให้หรอกนะถ้าป้าอยากพูดเนี่ยไปพูดกับพี่ๆเอาเองอย่ามายุ่งกับฉัน
คุณหนู ทำไงแล้วทีเนี้ย ทำไมเรื่องแย่ๆมันต้องเกิดกับฉันในวันเกิดของตัวเองแบบนี้ด้วย แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย เงินเก็บก็เหลือน้อย คืนนี้จะนอนที่ไหนอะ แถมลูกๆก็ยังไม่มีที่หลับที่นอนเลย
ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ เก็บของเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะคุณพลอย คุณพลอยไม่ต้องห่วงนะคะ คุณพลอยอยากให้ป้าออกป้าก็จะออก
ไม่ได้ห่วงค่ะ แค่จะมาบอกว่า คืนชุดแม่บ้านด้วย
ค่ะคุณผู้หญิง อยู่บ้านนี้มาตั้งนาน20 กว่าปีแล้ว นี่ฉันต้องจากบ้านหลังนี้จริงๆเหรอ คุณพัดคุณพลอย อยู่ไหนคะ อยากเจอสิ่งดีๆ ให้ไปที่สวน คุณพัดคุณพลอยอยู่ไหนคะ คุณหนูไอซ์คะ คุณไอซ์เห็นพี่ๆไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ ป้าพึ่งคะ เมื่อกี้ที่หนูพูดไม่ดีใส่ป้าพึ่งอ่ะ หนูขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณหนูไอซ์ ป้าเลี้ยงคุณหนูไอซ์มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ทั้งรัก ทั้งเอ็นดู ป้าไม่โกรธคุณหนูหรอกค่ะ
จริงนะคะ ป้าไม่โกรธหนูจริงนะ
จริงสิคะ
งั้น หนูขอกอดป้าพึ่งหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ
ป้าพึ่งคะ หนูมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ป้าพึ่งด้วย แต่ว่าป้าพึ่งต้องไปนั่งตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็หลับตาด้วย
ได้เลยค่ะ
นั่งเลยค่ะ นั่งเลย นั่งเลย แล้วป้าพึ่งก็ต้องหลับตาด้วย
ได้ค่ะได้
เซอร์ไพรส์
Happy birthday ไอ้ นี่ไอ้ทำอะไรอ่ะ
ฉันเห็นว่า ป้าพึ่งสกปรกอ่ะฉันเลยอาบน้ำให้
ป้าพึ่ง
ทำบ้าแล้วแกขอโทษป้าพึ่งเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ ทำไมฉันต้องขอโทษก็พวกพี่สองคนไล่ป้าออกแล้วนี่
พวกพี่ไม่ได้ไล่ป้าพึ่งออกจริงๆ พี่แค่จะเซอร์ไพรส์ป้าพึ่งอะ
ป้าพึ่งครับ วันนี้เป็นวันเกิดของป้าพึ่งพวกเราตั้งใจเซอร์ไพรส์ป้าพึ่งนะครับ
นี่ มันเป็นการล้อเล่นเหรอ
ใช่ไง แล้วพวกพี่ไม่เคยสอนแกทำตัวแบบนี้นะ
นี่ไอ้ ไปเอานิสัยพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
เอ้าฉันก็เห็นในโซเชียลไงใครๆเขาก็ทำกันอ่ะทั้งว่าทั้งด่าทั้งบูลลี่แล้วฉันผิดตรงไหน
พี่ผิดหวังในตัวแกจริงๆที่แกทำตัวแบบเนี้ย แล้วก็หวังว่าแกจะไม่ทำอีก พี่จะยึด iPad แก1 เดือนสำนึกผิดแล้วค่อยเล่น
ฮะ
ป้าพึ่งครับ จุกนมที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยอยู่กับป้าพึ่งอยู่ไหมครับ
นี่ค่ะ
ไอเห็นจุกนมนี้ปะ ตอนพวกเราเด็กๆพ่อแม่ไปทำงาน ใครกันที่คอยเลี้ยงดูพวกเรา คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ พาพวกเราไปส่งโรงเรียน ดูแลทุกอย่าง และวันนี้ ก็เป็นวันเกิดของป้าพึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้ไม่ควรดูถูกป้าพึ่งแบบนี้นะ เข้าใจไหม
โอ๊ย พูดมากบ่นอยู่ได้น่ารำคาญอ่ะ ฉันขึ้นห้องดีกว่า
ไอ้กลับมาฟังพี่จบก่อนไอ้
ป้าพึ่งครับ เดี๋ยวเข้าบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ
จอนเข้าบ้านช่วยด้วยจอนเข้าบ้านช่วยด้วย
จอนเหรอ
คุณหนูไอคุณหนูไอค่ะ
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะไอ้ เขาไม่ใช่โจรสักหน่อย สวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ
ฮะ อย่าบอกนะว่า สองคนนี้ลูกป้าพึ่งอะ
ลูกแม่ แม่คิดถึงลูกจังเลย
หนูก็คิดถึงแม่เหมือนกันค่ะ
คิดถึงเหมือนกันนะครับแม่
แล้วนี่มาได้ยังไงเนี่ย
พวกผมก็ มารับแม่ไปอยู่ด้วยไงครับ
ไม่ได้หรอกจ้ะ แม่ยังต้องทำงาน
ป้าพึ่งครับ ผมต้อง ขอโทษแทนไอซ์ด้วยนะครับ ที่พูดจาไม่ดีใส่ป้าพึ่งอ่ะ ผมมีของขวัญจะให้ป้าพึ่งด้วยนะครับ ป้าพึ่ง ไปอยู่กับลูกๆเลยครับ
ใช่ค่ะ พวกเราอยากให้ป้าพึ่งได้พัก ได้อยู่กับครอบครัว ส่วนเรื่องเงินบำนาญเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะโอนให้ทุกเดือนเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
แม่ครับ คุณพัดเขาหาที่พักให้เราด้วยนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับแม่
จริงเหรอ ป้าไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณคุณยังไงเลยค่ะ
พวกเราต่างหากแหละครับ ที่ต้องตอบแทนป้า ขอบคุณป้าพึ่งมากเลยนะครับ ที่ทั้งดูแลบ้าน ทุ่มเททั้งเวลาทั้งใจ ขอบคุณมากๆเลยนะครับป้าพึ่ง
หรือว่า ถ้ามีปัญหาอะไร หรือต้องการความช่วยเหลือยังไงเนี่ย โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ
ป้าขอบคุณอีกครั้งนะคะ จริงๆแล้ว ป้าทำงานที่นี่ ป้ามีความสุขมากจริงๆค่ะ โดยเฉพาะ ในช่วงเวลาที่ป้าได้ดูแลคุณหนูไอซ์ ได้เลี้ยงดูคุณหนูไอซ์ ตอนนั้น เป็นความทรงจำที่ดีมากๆสำหรับป้าเลยล่ะค่ะ คุณหนูไอซ์ ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้ว เชื่อฟังพี่ๆด้วย ป้าไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับป้าพึ่ง เงินก้อนนี้ ผมตั้งใจให้ป้าพึ่งเป็นโบนัสนะครับ
ป้ารับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ป้าพึ่งครับ ป้าพึ่งรับไว้เถอะครับ ผมตั้งใจให้จริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ งั้น ป้าลานะคะ
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้แกโตแล้วนะ ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ แล้วพี่ก็คิดว่าแกรู้นะ ว่าแกควรทำยังไง
ทำอะไรอ่ะ
ตรงนั้นน่ะ ยังไม่สะอาดเลย
โอ๊ย นี่เหรอ วิธีที่ฉันต้องเรียนรู้ความรับผิดชอบอะ
ใช่ ตอนนี้บ้านเราไม่มีแม่บ้าน ไอซ์ก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าไม่ชอบป้าพึ่งอ่ะ ฉะนั้นตอนนี้คนที่ทำความสะอาดบ้านเนี่ย ก็ต้องเป็นไอซ์แล้วแหละ
โอ๊ย คิดถึงป้าพึ่งอะ
ถูไปเลยนะ อย่าบ่น